กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเนี่ยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องของสีสันเศรษฐกิจนั่นเองเนี่ยนะคะ
ครับ
และคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวเศรษฐกิจดีๆ แบบนี้ผ่านทางรายการย้อนหลังของเราก็ได้ ที่เว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยนะคะ ที่ www.tnamcot.com นั่นเองค่ะ
เราขึ้นมาที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมทราบดีอยู่แล้วว่าบ้านเราไม่สามารถผลิตปิโตรเลียมหรือว่าน้ำมันได้ก๊าซธรรมชาติได้เพียงพอก็คือเราใช้กันเยอะพอสมควรนะครับและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ อือฮึ
ปิโตรเลียมในบ้านเราเนี่ยมูลค่าก็สูงมาก
ค่ะ
มีการจ้างงานผู้คนเนี่ยเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกที่เป็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะผันผวน จะมีผลกระทบต่อการลงทุนต่ออุตสาหกรรมนี้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เชิญครับ
แหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยทั้งที่เป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันมีมากมายนับ10แห่งครับ ส่วนใหญ่อยู่ในทะเลอ่าวไทย ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือแหล่งปลาทอง อยู่ห่างจากชายฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราชราว 280 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ประมาณ 1 ชั่วโมง ถือเป็นแหล่งปิโตรเลียมใหญ่ที่สุดในอ่าวไทย โดยปี 2557 ที่ผ่านมา ผลิตก๊าซธรรมชาติได้เฉลี่ย 200 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน และน้ำมันดิบเฉลี่ย 26,000 บาร์เรลต่อวัน ผู้ดำเนินงานคือบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิต ซึ่งร่วมทุนกับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.และบริษัทมิตซุยออยล์เอ็กซ์พลอเรชั่น รับสัมปทานมายาวนานเกือบ 30 ปีแล้ว อายุสัมปทานจะหมดลงในปี 2565 หรืออีกราว 7 ปีข้างหน้า รอบๆแท่นผลิตกลางมีแท่นผลิตย่อยที่เห็นเป็นโครงเหล็กสีเหลืองกระจายตัวอยู่ ปัจจุบันมี 64 แท่น ที่อยู่ไกลที่สุดห่างไปถึง 30 กิโลเมตร เรือรับส่งคนงานใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมง ในแต่ละแท่นประกอบด้วยหลุมเจาะรวมกัน เฉพาะที่ยังผลิตได้จริงขณะนี้ประมาณ 300 หลุม จากที่เจาะมาตั้งแต่เริ่มสัมปทานราว 1,100 หลุม แต่ปริมาณก๊าซและน้ำมันที่ผลิตได้ลดลงอย่างต่อเนื่องราว 30% ต่อปี จึงเป็นเหตุผลที่แม้จะเหลืออายุสัมปทานอีกไม่มาก และกฎหมายไม่อนุญาตให้ต่อสัมปทานได้อีก แต่ก็ยังต้องลงทุนสร้างหลุมเจาะเพิ่มขึ้นทุกปี ไม่เช่นนั้นภายใน 3 ปีจะแทบผลิตไม่ได้เลย
สำหรับแหล่งปลาทองเนี่ยก็อายุประมาณ 30 ปีแล้วฮะ ทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีการวิเคราะห์เนี่ย ก็เพราะว่าเราก็ต้องเพิ่มเติมเจาะเพิ่มเติมหลุมอยู่ทุกปีเลย ปีหนึ่งก็เกือบ100 หลุมนะฮะ ก็อัตราการลดถอยลงของการผลิตเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยต้องหายไปอย่างน้อย 30% เพราะฉะนั้นก็เป็นความจำเป็นนะฮะที่จะต้องค้นหาหลุมเพิ่มเติมนะครับ การวางแผน ขุดหลุมเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบ3 ปีนะฮะเราวางแผนอย่างที่จะขุดวันนี้เนี่ยเราวางแผนก่อนหน้านี้ร่วม3 ปีนะฮะโดยเฉพาะแท่นใหม่เนี่ยที่จะต้องวางเนี่ย เพราะฉะนั้นมันต้องวางแผนก่อนแล้วก็ผลิตแท่นให้ได้ ซึ่งการผลิตแท่นนี่ก็ใช้เวลาเกือบ2 ปีนะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำอะไรเนี่ยต้องใช้ มีเวลาล่วงหน้าเยอะ ค่าใช้จ่ายในการขุดหลุมหลุมหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เกือบ3ล้านเหรียญนะฮะก็เกือบ100 ล้านบาท
เชฟรอนถือเป็นผู้รับสัมปทานปิโตรเลียมรายใหญ่ที่สุดของไทยครับ ผลิตก๊าซธรรมชาติจากแหล่งต่างๆได้รวมกันถึงราว 50% ของก๊าซที่ผลิตได้ในประเทศ ว่าจ้างพนักงานราว 2,000 คน โดย 90% เป็นคนไทย และมีพนักงานจากบริษัทผู้รับเหมาอีกกว่า 5,000 คน ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจในไทยจนถึงปีที่แล้ว ใช้เงินทุนไปเกือบ 1 ล้านล้านบาท และทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจสูงถึงปีละ 200,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นราว 2% ของ GDP ในช่วงที่ราคาน้ำมันลดต่ำลงมาก เชฟรอนยอมรับว่าต้องปรับแผนบริหารเงินทุน ลดค่าใช้จ่าย และรักษาผลกำไรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันจะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานแค่ไหน
คือถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ย เราก็คงรัดเข็มขัดในบางเรื่องนะฮะแต่ถ้าเรามองหรือมีสัญญาณที่ชัดเจนว่ามันจะเป็นปัญหาระยะยาวเนี่ยก็อาจจะต้องดูในเรื่องของโครงสร้างนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังเร็วเกินไปที่เราจะ สรุปว่าเราจะต้องทำอะไรแต่อะไรที่เป็น ทำได้ง่ายๆ ก็ทำไปก่อน อะไรที่เป็น เรื่องยากๆแล้วก็มีผลกระทบทางโครงสร้างเนี่ยต้องคิดมากหน่อยนะต้องอาศัยการศึกษาเพิ่มขึ้น
อย่างไรก็ตาม CEO เชฟรอนประเทศไทยบอกว่าการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ของไทยขณะนี้ ไม่น่าจะได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลดต่ำลง เพราะเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนระยะยาว ซึ่งผู้ประกอบการก็อยากเห็นนโยบายล่วงหน้าที่ชัดเจนจากภาครัฐ และยินดีที่จะเข้าไปทำงานร่วมกัน พุทธพงษ์ฉายประเสริฐ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน